กบเล็กบ่กินอาหารพี่น้อง ก็เนื่องจากว่าผมย้ายเขาออกมาบ่อใหม่นะครับ เขาก็สิบ่ทันคุ้นชิน เขาบ่กิน มันก็สิเหลือหลายจั่งซี้ แต่ว่าควรเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ ก็ให้มันลอยอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง หัวอาหารก็ได้นี่ เห็นบ่ หัวอาหารก็สิลอย อีกสามมื้อเขาก็สิกินไปเองนะครับ แต่ว่าต้องเปลี่ยนน้ำเด้ บ่อนว่าให้มัน ผมลอยไว้ก็เปลี่ยนน้ำไว้ เดี๋ยวเขาก็สิคุ้นชินกับสถานที่ เขาก็สิกินไปเองนะครับ นี่ นี่เขาบ่ทันคุ้นชิน เนื่องจากผมแยกออกจากมาบ่อ บ่อใหญ่แล้ว นี่ เมื่อเพิ่นคุ้นชินแล้ว เพิ่นก็สิกินเองแบบนี้ล่ะนี่ เห็นบ่ ก็สิอ่องป่องเอียงแป้งขึ้นมา นี่คือผ่านแล้วนะครับผม ม้วนบ่ทันได้ผ่าน ก็คือม้วนนี้ หอมแต่แยกออกมา คล้ายๆว่าเป็นบ่ออนุบาล มาอนุบาลเขาไว้ ให้เขากินอาหาร บ่เกินสามมื้อ สี่มื้อนะครับผม กินหรืออาทิตย์หนึ่ง อันนี้อาทิตย์หนึ่ง นี่อาทิตย์หนึ่งเขากินเองแล้ว เขาคุ้นเคยกับสถานที่ ขอบคุณหลายๆ เมื่อเขาคุ้นเคยกับสถานที่แล้ว เขาก็สิกินไปเองเด้พี่น้อง นี่เขาบ่ทันได้คุ้นเคย ผมเลี้ยงแบบบ้านๆแบบสูตรของผมนี่แหละนะครับ ผมแยกออกมาจากบ่อใหญ่ที่เป็นฮวก ตัวใดติด ติดขาเป็นขาแล้วก็แยกออกมาไว้จั่งซี้นะครับ แยกมาแรกๆเขาก็บ่กิน ก็สิเหลืออยู่จั่งซี้แหละหัวอาหาร ก็บ่เป็นหยัง อีกห้ามื้อหรืออาทิตย์หนึ่งนี่เขาก็สิกินเองของเขานะครับ เขาก็สิกินเอง เพราะฉะนั้นบ่ต้องตกใจ นี่คือม้วนนี่กินแล้ว กินเองเป็นแล้ว ผ่านแล้ว แต่ว่าต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะครับ ม้วนนี่กำลังหัดให้กินอยู่ หัดให้คุ้นกับสถานที่เพิ่น เพิ่นบ่ทันคุ้นสถานที่เพิ่นก็สิบ่ค่อยกินเท่าใด หลังจากอาทิตย์หนึ่งไปแล้ว ก็สิอ้วนจ้ำม่ำแบบม้วนนี้ นี่เห็นบ่นี่ อ้วนๆครับ ขอบคุณหลายๆคลิปนี้นะครับผม เอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากพี่น้องที่ฟาร์มผมเฮ็ดเอง บ่อนฟาร์มดอกที่เลี้ยงเอง เฮ็ดเอง โดยอาศัยกบแค่สิบโต สิบแม่ ตัวผู้สิบโต หายออกไปนำเหลือตัวผู้ห้าโตเดียวนี่นะครับผม ขอบคุณหลายๆ บ่ต้องไปเฮ็ดหลายนะครับ คือแยกออกจากนี่ เห็นบ่ตัวใดเป็นขาแล้วเขาก็สิขึ้นจั่งซั้นล่ะ ขึ้นเกาะจั่งซั้นค่อยๆแยกออกมา ขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆมาให้พี่ให้น้องครับผม ปิดไว้ คันบ่ปิดไว้นกสิมาลงนะครับ